กินน้ำอะไรดีที่ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ คำตอบคือกินน้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ น้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างทำให้ร่างกายเรามีสภาวะที่เป็นด่างค่ะ ซึ่งเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยชอบสภาวะที่เป็นกรดค่ะ ถ้าเรากินน้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างเข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายของเราไม่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ น้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างมีน้ำอะไรบ้าง ตัวที่หนึ่งก็คือน้ำแร่ค่ะ น้ำแร่จัดเป็นน้ำด่างประเภทหนึ่งนะคะ ส่วนตัวที่สองก็คือน้ำ alkaline water ค่ะ น้ำ alkaline water ก็คือน้ำด่างนั่นเองนะคะ จะมี พี เอช อยู่ที่ แปดจุดห้า ถึง แปดจุดแปด ค่ะ ส่วนน้ำตัวที่สามก็คือน้ำที่เราสามารถผลิตขึ้นมาได้เองนะคะ ให้มาเป็นน้ำด่าง โดยการนำน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ มาผสมกับมะนาวนะคะ หรือผสมกับขิง หรือผสมกับตะไคร้ หรือผสมกับกระชาย ก็สามารถทำให้น้ำธรรมดาเนี่ยสามารถมีฤทธิ์เป็นด่างได้แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น สาม อย่างนะคะของน้ำด่างนะคะ แนะนำให้ทุกคนน่ะกินหันมากินน้ำด่างกันนะคะ เพราะน้ำด่างสามารถช่วยลดอาการอักเสบของร่างกายได้ แล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เราติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ง่ายนะคะ นอกจากนั้นน้ำด่างก็ยังช่วยในเรื่องป้องกันไม่ให้เราเป็นหวัดง่ายนะคะ และป้องกันไม่ให้เราเป็นภูมิแพ้ง่ายค่ะ แต่ที่สำคัญที่สุดในช่วงสถานการณ์แบบนี้ น้ำด่างหรือน้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่าง ช่วยป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้ทราบข้อมูลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ